พี่ก็บอกว่าข้างหน้าสงสัยมุมนี้เหรอมุมไหนครับพี่จริงๆเดิมมันต้องสีประมาณช่วงนี้วันนี้มาดูรุ่นไหนครับพี่เซนต้า
ได้อยากได้เจ็ดที่นั่ง
ใช่อยากได้เจ็ดที่นั่ง
อยากได้ 7ที่นั่งแต่ราคาแบบไม่สูงมากเนี่ยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
เอาไปทำอะไรครับพี่ทำไมต้อง7ที่นั่งโอเค
เน้นขนคนเยอะด้วยมีแบบบางทีไปต่างจังหวัดขนของบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่เขาดูรถเป็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่เขากำลังดู
โอเค ให้ผู้เชี่ยวชาญดูรถก่อน
นี้บอร์ดแถวที่สัก
ต้องลองนั่งดูครับก็จะเป็นเด็กๆนะครับที่นั่งได้ผู้ใหญ่ก็เข่าชนนิดนึงเด็กๆนั่งสบายครับพี่ก็อาจจะพอดีพอดีหน่อยก็จะนั่งได้7ที่นั่งจริงๆถือว่าเป็นไซส์เล็กที่สุดที่มีประตูไฟฟ้าด้วยพี่ก็บอกว่าข้างหน้าสงสัยมุมนี้เหรอมุมไหนครับพี่
โดนคือหนึ่งคือมันได้
ใช่พี่พูดถูกสีไม่พ่นก็ไปจริงเวลารถชนนะครับรูพวกนี้มันจะไม่กลมแล้วก็มุมหน้าถ้าโดนนะครับพี่อันนี้มันจะกดไม่ลงอันนี้กดลงอยู่แล้วสติ๊กเกอร์เนี่ยมันจะหายแต่สีเวลาพ่นข้างนอกเนี่ยแลบเข้ามาจริงจริงๆเดิมมันต้องสีประมาณช่วงนี้
ใช่ไหม ใช่ใช่สีตรงนี้
อันนี้สีเดิมพี่ดูเป็นใช่ถูกแต่ว่าเนี่ยถ้าโดนมาจริงพี่สติ๊กเกอร์เนี่ยมันจะไม่อยู่แล้วหรือไม่ก็ต้องแกะออกแล้วก็แปะเข้าไปใหม่มันจะไม่เดิม
ใช่ใช่ไม่อยู่ คือรอยชนตรงนี้มันไม่หนัก
แต่พี่ดูตรงนี้เป็น
มันไม่มีใช่มันไม่มี
ไม่มีเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เราจะดูน็อตได้พวกนี้เราจะเห็นง่ายหน่อยเดี๋ยวต้นออกรถผมขัดสีให้รอบนึง
จริงๆผมไม่อยากได้คุณใด
ผมก็อยากขายฮุนไดบอกตรงๆอยากขายฮุนไดมากวันที่เราไปทำธุรกิจจะทำอะไรแล้วมันกลับมาได้อะผมว่าคันนี้ขายก็เจ็บไม่เยอะเพราะรถมันลงราคามาจนไม่มีราคาแล้วน้องมันเหลือแค่ 300,000 กว่าบาทมันออกห้างคันนี้ก็น่าจะประมาณ 900,000 แต่รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับเช็คศูนย์ได้เลยเพราะรถผมมันไม่กอไมล์อย่างที่บอกเรียนตรงว่ารถมันมาเยอะนิดนึงแต่ว่าข้อดีคือรถมันเข้าศูนย์ตลอดเพราะฉะนั้นถ้าพี่ไม่เปิดดูไมล์อ่ะพี่จะไม่รู้สึกมากว่าเฮ้ยมันแบบมันวิ่งเยอะอะไรเงี้ยเพราะเครื่องเกียร์ทุกอย่างมันก็ค่อนข้างสมบูรณ์ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับใครหาซื้อรถมือสองหรือรถครอบครัวแบบนี้แล้วดูรถไม่เป็นเนี่ยแต่อย่างวันนี้โชคดีที่เขาแฟนเขาดูเป็นเนาะแต่ถ้าดูไม่เป็นเนี่ยมาหาเราได้นะครับที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะครับ